ใส่ปี๊บเลย เก็บ
ไอ้แมงมอดไม่ได้ไม่รบกวน
เก็บได้เป็นปีใช่ไหม
ได้ ไม่นานมาก
เดียวอะ
พอแล้ว
ฟองเดียวนี่กินได้กี่คน สาม
เก่าก็ครึ่งกระป๋องแล้ว กระป๋อง
ครึ่งกระป๋องครึ่ง
ขนมปังไง
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นมอดมันจะไม่ค่อยกินใช่ไหม
มันจะทั้งหนูทั้งมอดปลอดภัย
เก็บได้เป็นปี ข้าวกี่น้ำ
สอง
นี่ข้าวอะไร
สอง นี่มีน้ำหนึ่งนะ
ข้าวพันธุ์อะไร
มันจะไปรู้พันธุ์ในข้าวหอมมะลิ
แต่ว่าเป็นเกรดดี น้ำมันเอาไปรดน้ำต้นไม้งามนะแม่
ใช่
ไม่เอาไปรดหรอก ทิ้งให้หมด
โอ้ เสียเวลา นั่งรถรอบอ
เพราะบางคนเขาเก็บไว้ในขวดได้ ลืมใช่ไหม คนละหม้อกัน ว่าหม้อทำไมใหญ่จัง
หม้อใหญ่มันก็หุงไม่ได้
ถ่ายมาหม้อใหม่ หุงข้าวจนแบบชำนาญนะ บางคนยังหุงข้าวไม่เป็นเลย ของนมครึ่งอะนะ
เออ
ดูไว้ว่าใส่น้ำแค่ไหนถึงจะดีฮะ ถึงจะนิ่มดี
ดีเลย น้ำเยอะไปก็แฉะ
ที่ว่าคุณยายสอนเมื่อก่อนเป็นจิ้มนิ้วเลยอะ ครึ่งหนึ่งอะ
เดี๋ยวก่อน นี่เนี่ยแค่ข้อนี้
อ่ะ ลองดิ นะ มองไม่เห็น
โอเค นี่
เอาจากข้อหนึ่งจากบนข้าว
เออ บนข้าว
กะเอา
ถ้ามากไปแฉะ
เหรอ สูตรอะ อ๋อ ให้จากยอดข้าวข้อหนึ่งจะกำลังดี
ใช่ หม้อใหญ่ น้ำอะนะ หม้อเล็กก็เรื่องของน้ำอะสิ
อ๋อ ประมาณเนี้ยนะ ถ้าเป็นหุงแบบใหญ่ๆ ก็ประมาณนี้เหมือนกัน
เออ เหมือนกัน เยอะๆ
เป็นทิปของคุณยายครับ หุงมานานแล้ว ไม่แฉะไม่แข็งใช่ไหม แต่ข้าวหอมกับข้าวธรรมดาต่างกันไหม
ข้าวแข็งมันก็กินแข็งไม่นั่น แต่มันก็เหมือนกันแหละ น้ำ เหมือนกัน เหมือนกัน
เหมือนกัน สูตรเดียวกัน คือว่าไม่ต้องมาเสียเวลาดูว่าเดี๋ยวจะแฉะไป เดี๋ยวจะนี่ไป
เออ ไม่ต้องเนี่ย
ก็ใช้สูตรเนี้ยข้อหนึ่งจากบนข้าว
เออ
ใครเขาสอนมา
ช่วยๆ ว่าหุงมาจนแก่ ใครจะต้องไปสอน ปรับปรุงตัวเองกันมา ดูมา
เดี๋ยวไปแอบดูทำงานที่เขาหุงหม้อ หุงหม้อกันใหญ่ๆ ก็ใช้เงี้ยเหรอ
เออ
หุงมาไม่ต้องกินหอมเลย นี่ก็รอไฟแต่ก็กินได้แล้ว ใหม่ที่เขาซื้อมาให้ <laughs> เปิด นี่ถังเก็บคลังอาหารเขา
ถัง
อ๋อ นี่สำหรับใส่ข้าวอะไรบ้างเนี่ย
เออ
ไฮเทคน่าดู
ไม่ใช่
ถ้าเก็บแบบนี้เป็นเก็บแบบสมัยก่อนนะครับ ใช้ปิ๊บใส่ข้าว นี่ครับ มาดูตอนที่หุงเสร็จแล้วนะครับ เม็ดข้าวสวยนะ
ถ้าน้ำเยอะไปก็แฉะ ถ้าน้ำน้อยไปก็แข็ง
ข้าวนิ่มทานอร่อยเลยครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย